วิกฤต รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบสอง วิกฤต รศหนึ่งหนึ่งสอง พายุที่ปากน้ำ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบสอง เสียงเรือกลไฟจากตะวันตกดังก้องขึ้นกลางสายน้ำเจ้าพระยา เสียงที่บ่งบอกว่า สยามกำลังถูกท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ฝรั่งเศสยื่นคำขาด หลังจากฝรั่งเศสเข้ายึดครองเวียดนามและกัมพูชาได้สำเร็จ พวกเขาก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างเป็นระบบเพื่อขยายอิทธิพลเหนือดินแดนลุ่มน้ำโขงทั้งหมด โดยอ้างว่าฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงเป็นส่วนหนึ่งของเขตอารักขาฝรั่งเศสในอินโดจีน ทางสยามเองยังมีหัวเมืองและเจ้าเมืองลาวที่สวามิภักดิ์อยู่ และไม่ยอมยกให้ฝรั่งเศส จึงเกิดการปะทะย่อยในแถบเมืองคำม่วน เมืองหลวงพระบาง และเมืองพวน ฝรั่งเศสส่งเรือรบเข้ามาที่เวียงจันทน์และหนองคาย แล้วกล่าวหาสยามว่าทำร้ายเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสในพื้นที่ เหตุการณ์เล็กๆเหล่านี้กลับถูกขยายเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติ ฝรั่งเศสยื่นคำขาดต่อรัฐบาลสยามให้ถอนทหารออกจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมดภายในเวลาอันจำกัด และเพื่อกดดัน สองเรือรบฝรั่งเศส อินคอนเทนส์ และคัมเมต ก็เคลื่อนกำลังเข้าสู่ปากน้ำเจ้าพระยาโดยไม่ขออนุญาตใดๆทั้งสิ้น พายุแห่งปากน้ำ ค่ำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก สายน้ำเจ้าพระยาอันเงียบสงบเริ่มปั่นป่วน ปืนใหญ่จากป้อมพระจุลจอมเกล้าและป้อมผีเสื้อสมุทรตั้งรับอยู่ที่ปากอ่าวไทย เมื่อเรือรบฝรั่งเศสสองลำฝ่าฝืนคำสั่งหยุดตรวจของสยามและพยายามแล่นเข้าสู่กรุงเทพ เสียงปืนใหญ่จากป้อมพระจุลดังสนั่น แสงไฟจากกระสุนทะลวงผ่านความมืดของค่ำคืนนั้น ทหารไทยต่อสู้อย่างสุดกำลังแม้รู้ว่าศัตรูมีเทคโนโลยีเหนือกว่า เรือรบฝรั่งเศสได้รับความเสียหายแต่ยังฝ่าด่านเข้าไปถึงปากคลองบางกอกใหญ่ได้สำเร็จ พวกเขาปักธงฝรั่งเศสกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเพียงไม่กี่กิโลเมตรจากพระบรมมหาราชวัง นั่นคือการย่ำอธิปไตยครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์สยามยุคนั้น การทูตท่ามกลางปืนใหญ่ ฝรั่งเศสเรียกร้องให้สยามยอมรับข้อเรียกร้องทั้งหมด พร้อมทั้งจ่ายค่าปรับจำนวนมหาศาล และมอบดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมดให้ รวมถึงเกาะต่างๆในแม่น้ำโขง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอยู่ในภาวะที่ต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง จะสู้หรือจะสูญประเทศ พระองค์ทรงรู้ดีว่าหากเกิดสงครามเต็มรูปแบบ สยามที่ยังไม่มีเรือรบและเทคโนโลยีทันสมัยเพียงพอ จะต้องพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง ดังนั้น พระองค์จึงทรงเลือกทางแห่งการเจรจา แม้จะต้องแลกด้วยดินแดนอันกว้างใหญ่ ในที่สุด สนธิสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ถูกลงนามขึ้นในวันที่ สาม ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ผลของสนธิสัญญา สองพันสี่ร้อยสามสิบหก สยามต้องยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงทั้งหมด รวมทั้งเมืองหลวงพระบาง เวียงจันทน์ จำปาสัก ให้แก่ฝรั่งเศส และต้องยอมให้มีเขตปลอดทหาร กว้าง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ริมฝั่งขวา เพื่อความมั่นคงของอินโดจีนฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังต้องจ่ายค่าชดใช้จำนวน สาม ล้านฟรัง และยอมให้ฝรั่งเศสส่งทหารเข้าประจำบางพื้นที่เพื่อรักษาความสงบ ดินแดนลาวทั้งหมดจึงตกอยู่ภายใต้อำนาจของฝรั่งเศส กลายเป็นอาณานิคมลาวอย่างเป็นทางการ ส่วนสยามแม้จะยังรักษาเอกราชไว้ได้ แต่ต้องยอมสูญเสียดินแดนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร และต้องยอมรับว่าแม่น้ำโขงจะเป็นเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างสยามกับอินโดจีนฝรั่งเศส รอยร้าวที่ยังไม่ลืม หลังเหตุการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง ความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับฝรั่งเศสเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ ฝรั่งเศสยังคงขยายอิทธิพลในกัมพูชาและลาว สร้างสถานีทหาร ถนน และระบบปกครองแบบอาณานิคม ในขณะที่สยามต้องปรับตัวเข้าสู่โลกสมัยใหม่ด้วยความระมัดระวัง ทุกการตัดสินใจของราชสำนักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ล้วนเกิดขึ้นภายใต้เงาของการสูญเสียดินแดนครั้งนั้น และสำหรับกัมพูชา การตกอยู่ในอำนาจฝรั่งเศส คือจุดเริ่มต้นของยุคอาณานิคม ยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ ซึ่งจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนในลุ่มน้ำโขงไปตลอดกาล แม่น้ำโขงเคยเป็นเพียงลำน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนสองฝั่ง แต่หลังปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก มันกลับกลายเป็นเส้นแบ่งระหว่างเอกราชกับการสูญเสีย ระหว่างสยามที่ต้องรักษาชาติกับฝรั่งเศสที่หวังครอบครองแผ่นดินอินโดจีนทั้งหมด และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งอันยาวนาน เพราะในอีกไม่กี่สิบปีต่อมา เปลวไฟแห่งสงครามอินโดจีนจะลุกโชนขึ้นอีกครั้ง